ไป เฮ้ยลิกดิ
ตัวเลขเดินเปล่าดูด้วยนะหนูเดินไปงูนที่ลูกหนูจะไปชนเขาทำไมเนาะ
ลิกลิกเฮ้ยลิก
เดินไม่
ไอ้ตากล้องมึงเดินไปงูน
เดินไม่เป็นนะเจ็บ
จะเดินชนกระถาง
ไปพิสูจน์
มาโบดมาเนี่ยนี่ที่เขาเสร็จแล้วเนี่ยเออ
ผู้ชาย ที่
เขาไปเล่นน้ำเนาะไม่เปียกนะเอ้ยยังไงครูว่าไม่ให้เปียกอ่ะ
นี่ก็จะตอบนิดหน่อยนะครับพี่ทำไม
ไม่รู้อ่ะห้ามเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเคไหม
เดียบ
ใช่
มันมีแค่สัก
ไม่รู้เล่นยังไงก็ช่างอ่ะนะ เออนะ ไม่เล่นเลยก็ไม่เล่นของเรา
ฮะ
ไปโกน บอล
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผม
วายกล้องกล้อง
แต่ไม่เอาหัวที่เหลือไม่ตายแล้ว
ครับ
เล่นแมงกวางต่อได้
มีแมงกวางด้วยไง
เล่นแมงกวางต่อได้